สวัสดีครับ ผมเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ เพราะว่ารถหนึ่งคันไม่ได้ทำมาสำหรับคนทุกคนนะครับ KSL RidingSkill นะครับ จึงมาทดลองขับขี่ แล้วก็ให้ความเห็นสำหรับรถในแต่ละรุ่นนะครับ วันนี้เรามาเจอกันกับ Yamaha Tenere 700 ครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ก็ manual เต็มๆ คือเครื่องยนต์ลูกนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ จะเรียกว่าไม่มีอะไรมาให้เลยสำหรับคนที่ชอบการขี่รถแบบดิบๆ เน้นการควบคุมด้วยตัวเองอย่างเต็มที่ สิ่งที่เพิ่มมาสำหรับเป็นตัวช่วยและคิดว่าน่าจะถูกใจสายลุยตัวจริงนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้โหมดออฟโรดนะครับออฟโรดโหมดของ Tenere 700 เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการสร้างพลังที่มันดุเดือดขึ้นมานะ แต่เป็นการตัดการทำงานของ ABS ทั้งหน้าและหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้ ไม่ว่าเราจะดับเครื่องยนต์ด้วยสวิตช์ killer switch สีแดง หรือจะดับเครื่องยนต์ด้วยการบิดกุญแจนะครับ กรณีใดก็ตามที่เครื่องยนต์ดับลงนะครับ ABS จะกลับมาเริ่มต้นทำงานใหม่อีกครั้งเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องเข้าไปลุยแล้วต้องหยุดจอดรถบ่อยๆ ดับเครื่องบ่อยๆเนี่ยก็จำไว้ด้วยนะ สตาร์ทเครื่องทุกครั้งนะครับ ต้องเช็ค ABS ก่อนนะครับ เท่าที่ได้ขี่ดูเนี่ยผมรู้สึกว่า คือเมื่อไหร่ที่เราใช้งานปกติของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นระดับการขี่ที่เราไม่ได้ใช้ความเร็วมาก ไม่ต้องการความแม่นยำมาก อันนี้ผมว่า ไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้นะแต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการความแม่นยำต้องการขี่เพื่อฝึกฝนทักษะ ต้องการเพื่อที่จะทำเวลา ต้องการที่จะสนุกกับการควบคุมอย่างเต็มที่อันนั้นแหละคือจุดที่คิดว่าน่าจะต้องปิด ABS นะครับ จริงๆถามว่ามีดีไหม ผมว่ามันก็ดีนะ เพราะว่ารถสไตล์เนี่ยมันไม่ใช่สไตล์ที่จะลากเข้าป่ากันอย่างเดียวนะครับ มันมีในส่วนของคนที่ชอบแบบครึ่งๆอ่ะตามสไตล์ของรถนะครับ ขี่ on road ยาวๆบนไฮเวย์แล้วก็ ถึงที่หมายก็ไปสนุกกับเพื่อนๆกันในทางที่มันเป็นออฟโรดบ้างครับ ว่ากันด้วยเรื่องความสูงของ Tenere 700 นะครับ ก็เป็นรถที่ ตั้งใจทำมาขี่วิบากความสูงของเบาะอันนี้สำคัญเลย หลายคนเล็งไว้ว่าเอ๊ะมันสูงไปนะครับ ก็วิบากยังไงอย่างนั้นนะ ความสูงมันเยอะ แต่ว่าความกว้างมันไม่มากนะครับ แล้วก็ข้อดีที่ผมว่าเป็นความสะดวกอย่างหนึ่งคือทรงของเบาะเนี่ยมันเป็นทรงที่ด้านท้ายราบดังนั้นเวลาที่เราก้าวขาขึ้นไปบนรถเนี่ยมันไม่ติดอ่ะมันไม่ติดโหนกสูง step 2ของเบาะคนซ้อนนะครับ ก็สะดวกใช้ได้สำหรับการขึ้นลงรถนะครับ เครื่องยนต์ 2 สูบของ Tenere 700 เนี่ย คือถามว่ามันดุดัน โหดเหมือนภาพลักษณ์ที่สื่อออกมาไหมสำหรับผมคิดว่าไม่นะเท่าที่เคยลองตัวที่มัน CC สูงๆกว่านี้มาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า feel มันแตกต่างคือมันไม่ได้มีกำลังตั้งต้นตั้งแต่รอบเดินเบา ที่ประเภทปล่อยคลัตช์รถพุ่ง ไม่ใช่ Tenere 700เนี่ยคือต้องมีคันเร่ง นะครับเป็นรถที่ ขี่รอบต่ำได้ไหมได้แรงบิดเหลือเฟือนะครับแล้วก็เกียร์ที่ให้มาเนี่ยช่วงกำลังเขากว้างมากแต่ความต่างมันอยู่ที่คุณต้องการ มากแค่ไหนมันอยู่ที่คุณบิดคันเร่งถ้าคุณอยากจะให้แรงม้ามันออกมาเยอะนะครับมันอยู่ที่คันเร่งอย่างเดียวเลยเพราะว่าแรงม้าสูงสุดของ Tenere 700เนี่ยมันอยู่โน่นนะ 9,000 รอบนะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 6,500 รอบนะครับก็เป็นช่วงแรงม้าที่ สูงนะสำหรับผมคิดว่าคนที่จะเจออาการดุเดือดสุดๆของมันเนี่ย คือต้องขยี้นิดนึงอ่ะ ขี่นุ่มๆไล่รอบเนียนๆกลอไปเรื่อยๆเนี่ยรถมันก็ control ง่ายไม่ได้พุ่งแบบข้อมือผิดองศาแล้วมันจะกระโดดกระโจนอะไรนะฮะอันนี้ก็ถือว่า กว้างนะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่ากลัวหรอก แล้วก็คนที่ขี่มานานแล้วมือตึงมีประสบการณ์เนี่ยอยากแรงอยากสะใจก็ขยี้เอารอบเขามีให้นะครับ อาการของรถที่เจอเนี่ยด้านหน้าผมไม่เจอว่าดื้อ ที่ผมเจอส่วนมากจะมาจากด้านหลังซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของรถ CC สูงกำลังสูงเมื่อไหร่ที่เราเริ่มสนุกแล้วเราใช้พลังของมันออกมาเยอะเนี่ยครับมันก็จะมีอาการ เสียกริปไปบ้างซึ่งตรงนี้น่าจะมาจากยางด้วยคือยางที่เราขี่กันเนี่ยมันเป็นยางเปอร์เซ็นต์วิ่งของ on-road มากกว่าออฟโรดนะครับกลมดิกเลยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วผมก็ถือว่ามันทำได้ดีเกินคาดนะถ้าเราจับองศาดีๆขี่เนียนๆนะครับมันก็ control ได้ไม่ลำบากเลย ถามว่ามันจะขี่ได้คล้ายกับรถสไตล์ Enduro เลยไหมจากสรีระที่มัน ออกแบบโอ้โหเพรียวบางเหลือเกินเห็นฝรั่งขี่โดดกันตูมตูม พอมาขี่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความแตกต่างนะครับจากวิธีที่ผมใช้ขี่เนี่ยผมว่ามันเอาวิธีการขี่แบบ Enduro มาใช้ได้สัก 50% เท่านั้นอีกครึ่งหนึ่งต้องเผื่อเอาไว้เพราะอย่าลืมว่านี่คือรถที่มีน้ำหนัก204 กิโลกรัม เครื่องยนต์แบบ2สูบ แล้วก็เป็นรถ Adventure ที่ผมยังต้องโฟกัสทุกครั้งที่จะใช้พลังในรอบสูงจากมันออกมานะครับ ความมั่นใจอีกอย่างหนึ่งของ Tenere 700 ก็คือ มันเป็นรถที่ คุมง่ายแม้ตอนที่มันลอยขึ้นไปเหนือพื้น และมันเป็นรถที่ทำให้มีความเร็วแล้วรถมัน เอะอะก็จะลอยเอะอะก็จะลอยคือผมตอนขี่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือแบบจับจังหวะขี่ไปตามพื้นที่ แต่พอมาดูภาพถ่ายแล้วโอ้โหทำไม รูปรถที่ล้อมันลอยพ้นพื้นทำไมมันเยอะจัง ผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงภาระของกันสะเทือนที่มันทำงานแบบ overload นะ ถึงรถมันจะลอยแต่ว่าตอนลงพื้นเอยตอนที่จับเลี้ยวต่อจากโดดเอยเนี่ย มันไม่ได้มีอาการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเสียการควบคุมนะครับมันกลับรู้สึกว่ามันต่อเนื่องมัน control ได้ดี อันนี้เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมคิดว่า ทำมาได้ balance กัน แล้วก็กันสะเทือนที่มันออกแบบมาให้สามารถที่จะ ปรับเซตได้ทั้งหน้าและหลัง อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ทำให้ ผู้ใช้แต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะ set up ในเรื่องของการสะเทือนให้มันเข้ากับตัวเองให้ได้มากที่สุด โดยรวมแล้วผมคิดว่า Tenere 700 เนี่ยเป็นรถที่ เน้นกลุ่มที่สนุกกับการควบคุมรถ นะครับ คือราคาที่คุณจ่ายไปเนี่ย 439,000 บาทในตัวธรรมดาเนี่ย ไม่มีเทคโนโลยีอะไรมาให้เลยนะ ไม่มี power mode ไม่มีฟังก์ชันการปรับกันสะเทือน ไม่มีตัวช่วยระบบนู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณภาพของกลไก ซึ่ง คุณได้ใช้อยู่แล้ว ขาย สมรรถนะ นะไม่ได้ขายเทคโนโลยีที่แบบว่า ให้ความสะดวกสบาย ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการให้ความคิดเห็นนะครับโดย KSL RidingSkill นะครับก็ต้องขอบคุณ Yamaha Rider Club นะครับที่ ชวนมาทดลองขับขี่ แล้วก็ชุดขับขี่โดย Dirt Shop Thailand ครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อ รับชมคลิปวิดีโอต่อไปของเรานะครับ KSL RidingSkill ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีครับ